มาครับมาดูชุดงบประมาณ สามสิบเก้า ใบเทา เก้า ใบแดงนะครับ โอเค Toyota Vigo ฮะเลือกหุ้มหนังเป็นสีครีมตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จังหวัดน่านนะฮะคันนี้เป็น เอฟ ซี เกาหลีฮะเมื่อก่อนอยู่เกาหลีมาก่อนนะฮะกลับมาบ้านแล้วนะครับก็เลือกที่จะติดตั้งเครื่องเสียงกับน้านะครับขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจกันนะครับโอเคฮะมาดูเลยนะฮะเราให้เป็นลำโพง Tweeter Mo นะฮะตัวนี้ฮะตัวใหม่ปากสามนิ้วนะครับไว้เป็นไทเทเนียมเลยนะฮะเลือกใช้สีเดียวเลย one tone นะครับแบบนี้ฮะเป็นสีเหลืองทอง warm white เข้ากับสีหนังเลยนะครับแปดนิ้วนะฮะเป็น phase plug นะครับตัวท็อปเลยนะฮะของ วาย เอส เค ครับตัวนี้เหมือนกันหกนิ้ว phase plug ครับคุมกลางต่ำและกลางสูงนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ขับด้วยนี่ฮะ Cartier สี่หกศูนย์นะครับสำรองไฟด้วยค่ะ เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะแปดแปดโมตัวใหญ่นะฮะตัวนี้ไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง นะฮะทำหน้าที่ขับนี่ฮะ sub ทำไมถึงแตกต่างฮะคันนี้เป็น sub สองร้อยยี่สิบแม่เหล็กสองก้อนโครงชุบนะฮะ ใหญ่โตจริงๆฮะใหญ่ที่สุดนะฮะสองร้อยยี่สิบโอเคฮะมาดูฮะตัวนี้ Cartier สี่หกศูนย์ครับ แบรนด์เกาหลีทำหน้าที่ขับแผงประตูหน้า นะครับแปดหกสี่สี่นะครับนี่ฮะเราจะเห็นเลยนะฮะแปดหกสี่สี่ Orange Series นะฮะนี่ครับฝาครอบเป็นแบบขุ่นแบบนี้นะฮะก่อนที่จะเปิดไฟเหมือนข้างบนแบบนี้นะครับ ติดตั้ง วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ วันอาทิตย์นี้แล้วติดตั้งวันอาทิตย์นี้แล้วรอรับชมนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนเวลาติดตั้งลงรถแล้วนะครับโอเคครับฝากไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน สวัสดีครับ